ตัวแผนที่ทีมเราเล่นไม่มีปัญหามาก ฮันโซยิงเสริม อู่ย่างยิงเสริม เป็นแบบแผงหลัง คิริโกะตามเรา เกนจิตามเรา ถ้าตานี้จะเล่นยากก็คือคิริโกะไม่ตามเรา อะไรประมาณนั้น ฝั่งตรงข้ามเป็นรามาต้า เกนจิ โซเจิน อานา อู่ย่าง หลักๆเลยก็คือ เราไม่สามารถล้วงจังหวะแรกได้นะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นรามาต้า เราต้องค่อยๆเล่น ค่อยๆ burn skill ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ค่อยๆโดด มาดูว่าเราเล่นยังไงเนาะ ดูวิธีการเล่นกัน
What's up?
กินพื้นที่จากด้านล่าง ทีนี้มันจะมีเทคนิคอยู่ครับ ก็คือด้วยความที่แผนของฝั่งเราอ่ะ มันเป็นแผน dive เนาะ แปลว่า fight แรกในด่าน control point เราจะต้องรอ point เปิดก่อนนะครับ สวัสดีน้องมิวด้วยครับ เราต้องรอ point เปิดก่อนแล้วเราค่อยโดด เราจะไม่โดดจังหวะแรกนะครับ เพราะเราถ้าเราโดดจังหวะแรกเราจะเล่นยาก อย่างตอนนี้เล่นได้ไหม ตอนนี้เล่นได้แต่ไม่ต้องกระโดดนะ แค่เดินไปช็อตแล้วก็กางโล่เฉยๆนะ เก็บโดดไว้เปลี่ยนจังหวะดีกว่า หรือไม่ก็ช็อตเปล่าๆก็ได้ ช็อตเปล่าๆก่อน กางโล่ ดีครับ ได้ space ศัตรูถอยหมด ศัตรูหันมาโฟกัสเรา เราทำให้ทีมได้เปรียบโดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะ ซึ่งดีมากๆ แต่ระวังอยู่ข้อนึงก็คือ เราจะเห็นให้สังเกตอยู่ข้อนึงก็คือ ตอนนี้ point มันอีก 5 วิเปิดถูกไหมครับ แต่ว่าโล่เรา cooldown 8 วิ มันจะเป็นปัญหาประมาณ 3 วิ แต่ถามว่ามันแย่ขนาดนั้นไหม ผมว่าไม่เป็นไรหรอกแค่ 3 วิเอง
The objective is now.
ศัตรูตัดสินใจเดินเกม เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาถอยมากกว่านี้ ถ้าเขาโฟกัสเรามากกว่านี้ เขาจะไม่มี space ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำเลือกได้2อย่างก็คือ 1 คือโดดไปครอบโล่ แล้วก็โฟกัส2คนนี้ 2 ก็คือทำให้อาณาปั้นลามาต้าไม่ได้ ทำให้อาณาเล่นยาก เพื่อที่ลามาต้าจะได้โดนทีมเราลุมนะครับ สรุปมันปัญหาก็คือฝั่งตรงข้ามเดินเกมใส่เราทันที มันเป็นการชิงจังหวะกันนะครับ สิ่งที่เราพลาดที่สุดเลยก็คือเราเดินเกมช้าเกินไปครับ
The objective is
ตาเราควรตัดสินใจเร็วกว่านี้ ก็คือดูนี่นะ จังหวะเนี้ยปุ๊บ พอเราเห็นว่ารามาต้ากับเกนจิฝั่งตรงข้ามอะเล่นแบบนี้แล้วครับ เราต้องเดินเกมเลยครับ ซึ่งการเดินเกมก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือตัดสินใจได้2อย่าง คือเราจะไปเบรกให้2คนเนี้ยเดินไม่ได้ หรือเราจะเบรก3คนนี้นะครับ แต่ว่าเราตัดสินใจช้าเกินไปเห็นไหม
The objective is now active.
มันช้าเกินไปครับ มันกลายเป็นว่าศัตรูเดินเกมก่อนเราแล้ว แล้วเขากิน space ทีมเราพังหมดเลย เราก็เลยไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ แสดงว่าตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้อย่างมากก็เก็บ ulti ครับ แพ้ไม่เป็นไร แต่ควรจะเก็บ ulti ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โอเค อย่างนี้เห็นปัญหาแล้วใช่ไหม ปัญหาคืออะไรครับ หลังจากจบไฟแรกผมอยากให้เรารู้ทันทีว่าทีมเนี้ย ไม่ได้เล่นเพื่อเรา มันดูง่ายนิดเดียวครับ ปกติเกนจิจะต้องมีความพร้อม เมื่อเห็น Winston อย่างนี้ เขาต้องมีความพร้อมที่จะเล่นแล้ว คิริโกะต้องเตรียมส่ง Winston แล้วนึกออกไหม แต่ทีมเนี้ย ดูเนี่ย เพื่อน4คนน่ะ คือไม่เข้าใจสิ่งที่ Winston สามารถทำได้เลย แล้วก็เลยกลายเป็นว่ายืนแข็งทื่อเนี่ยเห็นไหมคิริโกะก็แข็ง เกนจิก็แข็ง พอ point เปิดปุ๊บ มีแค่เราที่เดินเกม แล้วทีมเราอีก4คนโดนเดินเกมใส่หมดเลย อ่ะแปลว่าทีมเนี่ย เราอาจจะต้องเล่นเพื่อแผงหลังมากกว่าเล่นเพื่อล้วงครับ เพราะว่าทีมเขามีความช้าค่อนข้างมาก จากคิริโกะที่เล่นเร็วได้ก็เล่นช้า เกนจิที่เล่นเร็วได้ก็เล่นช้า เล่นเป็นตัวยิงช้าหมดเลย เท่ากับว่าเราจะต้องไปโฟกัสเรื่องเคาน์เตอร์
Challenging, but
หมดแล้ว
worthwhile usually is.
rank เฉลี่ยห้องนี้ได 1ถึง GM 3ถือว่าค่อนข้างน้อยครับ ไม่เยอะมากสำหรับเซิร์ฟนั้นนะ พอดูจากพื้นฐานเกมไม่ได้สูงมากก็ตอนแรกก็เดาว่าประมาณ rank Master แหละ เฉลี่ยสวัสดีนิกนิกครับสวัสดีครับ โอเค อันนี้เราพลาด เราเป็นฝ่ายพลาดแล้ว เกนจิตายถูกไหมครับ แสดงว่าตอนนี้เราต้องทำอะไร เกนจิฝั่งตรงข้ามตาย ตอนนี้เราต้องโดดใส่แผงหลังเขา ตรงนี้ถูกไหม ปึ๊บ กลางโล่ช็อต เราโดนหลับ เราได้ขวด ตอนนี้เราต้องโดดไหม ผมว่าตอนเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องโดดด้วยนะครับ ตอนนี้เราค่อยๆเล่นได้นะ แต่เราดันไปเล่นจังหวะแล้วโดดเนี่ยเลย เราก็เลยตาย จริงๆมันไม่ควรโดดเลย จริงๆมันควรจะโดดถอยมากกว่า คืออาจจะโดดเข้านี่มาแอบก่อน พักให้คิริโกะฮิล หรือไม่งั้นก็โดดขึ้นแล้วถอยมาตรงนี้ ถึงแม้ว่าทีมเราจะได้เปรียบก็จริง แต่ว่าอย่างที่บอกไปหลังจากจบไฟแรกอะครับ ทีมนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราเลย
Once more.
support ไม่คิดจะปั้นเราเลยแม้แต่คนเดียว เราจึงต้องเล่น Winston แบบ เล่นเป็นจังหวะมากกว่าเราจะเล่นแบบต่อเนื่องไม่ได้ เพราะว่าทีมนี้ไม่ได้ต้องการให้เราเล่นต่อเนื่อง ถ้าเขาต้องการให้เราเล่นต่อเนื่องจริงๆคิริโกะเขาจะต้องฮิวเรามากกว่านี้ เนี่ยให้ดูในหน้าจอเขาก็ได้ ตาเขาจะอยู่ที่ damage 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 คือเขาจะมองเรื่องการทำ damage เป็นหลัก โดดเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยจังหวะเราโดดใช่ไหมปกติคิริโกะจะต้องมองเราใช่ไหมเนี่ยมองเราแล้ว warp เนี่ยมาแค่นั้น เนี่ยพอเข้าใจยังว่าทำไมเราเล่นได้ไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับมันเป็นที่ วัฒนธรรมของทีมเรามันไม่เอื้อให้ Winston เล่นง่ายขนาดนั้น ulti สวย อันนี้เล่นดีมาก พอมันเป็นแบบนี้อยากให้ฝึกเล่นจังหวะเข้าออกเข้าออกมากกว่านี้หน่อยครับไม่อยากให้เล่นแบบใส่สุดตัวขนาดนั้น เคนจิเข้าตอนนี้เราต้องโดดเข้าเพื่อดึงความสนใจไม่งั้นเคนจิจะโดนลุมนะครับ สวย โดดออกเดินออกไปเลยเยี่ยม โดดขึ้นมาใหม่ เยี่ยม โอ้ไฟนี้เล่นดี โซเจอร์ แต่ว่าเห็นได้ชัดเลยว่า มันจะมีแบบจังหวะโดดเขินๆเยอะเหมือนกันนะอย่างประมาณแบบ feel ประมาณเนี้ยอย่างเราเห็นโซเจนโฟกัสเราอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจะโดดแบบว่ามันจะดูแบบไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ ดูเป็นการโดดแบบฝืนๆนะเยอะไปนิดนึง แบบเราขาดความเข้าใจว่าถ้าเกิดเรายืนอยู่ตรงเนี้ย เราจะเปลี่ยนตำแหน่งไปที่ไหนได้บ้าง ไฟที่แล้วเขาใช้ ulti หมดเลยฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนเกนจิออกเปลี่ยนรามันต้าออก คราวนี้เราเล่นยากแล้ว เล่นยากเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามพยายามโฟกัสเราค่อนข้างหนักขึ้นเขาเปลี่ยนแคสซิดี้มานะครับแล้วก็ Winston เป็นตัวละครที่แบบ สามารถเคาน์เตอร์เราได้ด้วย แต่มันไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้น จริงๆทีมเราน่าจะเหนือกว่า หลักๆก็ยังเรื่องเดิมครับพยายามใช้ฮันโซกับเซนแผงหลังเราสองคนเนี้ยเป็น key หลักในการเล่น ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องล้วงแล้วนะ เราเล่นแบบ ให้แผงหลังเราทำ damage แล้วเราก็แบบคอยคุม space เพราะว่า key ของแผนมัน ไม่ใช่เราแล้วนะ แผนนี้ เนี่ยตอนเนี้ย เราเห็น Winston เขาเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เราโดดไปไม่ได้นะ รู้ไหมว่าเพราะอะไรเพราะถ้าเราโดด Winston จะโดดกลับมาหาเราแล้วเราตายเลยครับ สวัสดีลิตเติ้ลแคทด้วยครับสวัสดีครับ เนี่ยจริงๆขนาดไม่โดดอะยังเจ็บเลยครับ มันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว กรณีเมื่อกี้ถ้าจะเล่นอ่ะเราต้องโดดใส่ Winston เท่านั้นครับ เนี่ยจังหวะเนี้ย เราต้องโดดใส่ Winston ให้ Winston โดดออก เราไม่สามารถเดินแบบอย่างเงี้ยได้ ถ้าเราโดดเราตาย เราต้องค่อยๆค่อยๆไล่ช็อต ยกเว้นว่าคิริโกะตามไปช่วยเรา เชื่อป่าวว่าตาย ถ้าภาพในหัวก็คือเราโดดปุ๊บ Winston กลางโล่ใส่บล็อก heal แล้วก็ลุมฆ่าเรา ถ้าเกิด Winston เล่นเป็นนะ ตามนั้นเลยยังไงก็ตายครับมันโดดไม่ได้อยู่แล้วอ่ะคือ แสดงว่าตอนเนี้ยเราสิ่งที่เราขาดก็คือ เราขาดความเข้าใจเรื่องว่าศัตรูที่เราจะโดดไปหาเนี่ย ฆ่าเราได้ไหม แล้วเราทำอะไรใส่เขาได้บ้าง อย่างตอนนี้ทำไมผมถึงบอกว่ามันโดดไม่ได้ใช่ไหมศัตรูเนี่ยอยู่กัน4คน ข้อแรกนะศัตรูอยู่กัน4คนเป็นตัวยิงทำ damage แรงหมดเลย เราไม่มีโล่ Winston สามารถโดดทับเราได้ด้วย กลายเป็นว่าถ้าเราโดดไปตอนนี้เราโดนลุมทำ damage โดยที่เราไม่มีโล่ เลือดเราไม่พอคิริโกะไม่ได้ตามเราด้วย Winston ก็เคาน์เตอร์เรา มันก็เลยทำให้เราโดดไปอ่ะแล้วเราก็เลยโดนลุมทำ damage ใช่ไหมสี่ตัว ใช่ไหมครับแล้วเราก็ตายเลย คือตอนเนี้ยเราควรจะเปลี่ยนวิธีคิดก็คือฝั่งตรงข้ามอ่ะ เขาไม่มีพื้นที่เลย เขาไม่มีพื้นที่เลย ถูกไหม ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่ เราค่อยๆเล่นได้เรารอ skill ได้ แต่เราดันโดดเพราะเราเห็นว่าศัตรูกองรวมกันแล้วเราไม่มีโล่มันก็เลยทำให้เราทำอะไรมากไม่ได้ครับ อย่างมากตอนนี้เราสามารถโดดมายืนคุมตรงนี้ได้ แต่ถ้าเราจะให้เราโดดไปทับเขาเป็นไปไม่ได้ครับ อย่างมากก็โดดไล่ Winston ได้อย่างเดียว หรือไม่งั้นก็ลง point แล้วรอโดดขึ้น Perk โยนโล่ดีไหมพี่ยังไม่ได้ศึกษาเรื่อง perk support กับ perk tank เลยครับ เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะพี่ไม่ค่อยเจอ Winston ด้วย ช่วงนี้ โดนฮอก หลบรอเลยครับจังหวะนี้คือรออย่างเดียว คลิกขวาเก็บมันติได้ รอ point เปิด รอ point เปิดเนาะคือ Roadhog อ่ะมันเป็นตัวละครเคาน์เตอร์ ตัวที่เข้าใส่อยู่แล้ว เดินไปช็อตกลางโล่ จริงๆไม่ค่อยอยากให้เสียโล่เลย เพราะว่าการที่เราเสียโล่ตรงเนี้ยแล้วเขาโฟกัสเราอ่ะ มันคือการที่เขา บังคับเราให้ถอยได้ครับ ถ้าจังหวะถ้าหลังจากโล่แตกแล้วเราโดดถอยอะ ทีมเราเสียเปรียบแล้วนะ เสียเปรียบแบบเสียเปรียบจริงจังเลยอะ โอเคเราไม่ได้โดดถอย ค่อนข้างดีอะ โดดเข้า โล่ไม่มีแต่ไม่เป็นไรปัญหาไม่ได้อยู่ที่โล่ปัญหาอยู่ที่ว่า เราโดดโดยที่เราไม่มีโล่ถูกไหมแต่เราโดด สุดตัวไปนิดนึง แลกชีวิตตัวเอง จริงๆอยากให้แบบว่าจุกกับกำแพงมากกว่าค่อยๆเล่นคือยังไงเราก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะ กลายเป็นว่ารีเพนเนี่ยเท่าที่เห็นปัญหาหลักๆก็คือเวลาได้เปรียบอ่ะ คือใช้ความได้เปรียบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ใช่ จะเล่นสุดตัวซะเยอะเลย เราขาดความเข้าใจเรื่องการโดดแบบว่าเขาเรียกอะไร soft เล่นแบบบางๆอ่ะเขาเรียกว่าโดดแบบบางๆอ่ะแต่ภาษาอังกฤษเขาเรียก soft dive ก็คือเราโดดเพื่อกดดันฝั่งตรงข้ามแต่เป็นการกดดันฝั่งตรงข้ามที่เราสามารถ เลี่ยงการปะทะได้หรือไม่ปะทะได้ หรือเราไม่เจ็บอะไรมาเนี่ย เราขาดตรงนั้น เนี่ยแอบข้างกำแพง ถูกครับ โดดไม่ได้นะอันนี้ห้ามโดดครับ ช็อตได้อย่างเดียว คือ point มันเป็นของเราเราเลยไม่ต้องรีบเล่น เราสามารถไปแอบตรงนี้ยังได้เลยครับ แบบล่อให้ศัตรูเดินเข้ามาแล้วเราค่อยโดดอะไรเงี้ยอย่าโดดตอนนี้เชียวโดดตอนนี้คือตายเลย อ๋อแต่เกนจิเข้าเราโดดใส่แผงหลังเอาอย่างนี้ได้ กลางโล่ช็อตฟรี เยี่ยมเลย ถ้าเกนจิไม่เข้าแล้วเราโดดอ่ะ เราตายแต่เกนจิเข้าแล้วเราโดดโอเค แล้วเราโดดกลับเพราะว่าเราทำให้3คนเนี่ยเล่นไม่ได้ แล้วไอ้2คนเนี่ยโดนลุมซึ่งถูกต้องนะครับ ทำหน้าที่ดีมาก มี trick เล่นอนาหลับ Tracer เกนจิลิงให้โดนไว้วางเป้าให้ตรงครับเดี๋ยวจะหลับโดนโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว นั่นคือเทคนิคที่ผมใช้ผมไม่ค่อยชอบสะบัดเมาส์อ่ะผมชอบลากเมาส์ให้ตรง ศัตรูแล้วก็ sleep dart มากกว่า ทำได้ไหมครับ มันเป็นเทคนิคของผมนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองนะ ลากเมาส์ให้ตรงก่อนแล้วค่อยกด sleep ใช้ความได้เปรียบของการที่ทีมเรามี ulti โถม เท่ากับว่า replay นี้เราขาดแค่เรื่องความเข้าใจว่าถ้าทีมไม่ปั้นเราเราจะต้องเล่นยังไง ถ้าฝั่งตรงข้ามกำลังเสียพื้นที่ แต่เราไม่มี skill พร้อมโดดเราต้องทำไงน่าจะไปขาดเรื่องพวกนั้นมากกว่า เฮ้ย ข้อดีของเราเลยอะ เราเป็น Winston ที่รู้ว่าเมื่อไหร่ศัตรูเสียเปรียบ เราเข้าใจทันทีเลยว่าเมื่อไหร่ศัตรูเสียเปรียบ แต่เราขาดความเข้าใจว่า เราควรจะโดดหรือไม่ควรจะโดดนั่นน่ะคือปัญหา เพราะว่าพอเราเห็นเขาเสียเปรียบปุ๊บเราโดดเราเห็นเขาเสียเปรียบปุ๊บเราโดด มันก็เลยทำให้เรากลายเป็น Winston ที่แบบ ตายบ่อยมาก ในช่วงเวลาที่ไม่ควรตายโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ทีมกำลังจะได้เปรียบเราชอบตาย โดดออก โดดออกครับจังหวะนี้ต้องโดดออกเลย เราคุ้มแล้วที่เราทำให้3คนเนี้ยอยู่กับเรา2คนเนี้ยเล่นไม่ได้จังหวะนี้ควรจะโดดออกไม่งั้นเราจะเจ็บครับถ้าเราเจ็บ คือเรามี ulti ถูกไหมคือเรามี ulti ใช่แต่ว่าผมไม่อยากให้เราเล่นตอนนี้ แบบเวลาหลับ Tracer แล้วเขา blink ไป blink มากะ sleep dart ไม่ถูกมันไม่ใช่การกะครับเจมมันคือการลากเมาส์ให้ตรงครับอย่าไปใช้การกะครับ การลากเมาส์ ไม่ใช่การคาดเดาหรือการกะนะ มันคือการใช้ความสามารถ ในการลากเมาส์ครับ เราก็แค่ฝึกความสามารถในการลากเมาส์เราแค่ จริงๆจังหวะนี้อยากให้โดดออกมากกว่าคือเราทำให้3คนนี้เล่นไม่ได้แล้วเราโดดออกใช่ไหมหลังจากที่โล่เราหมดเราไม่เล่นกับตรงนี้ทำให้2คนนี้เล่นไม่ได้แล้วเดี๋ยว2คนนี้มันจะถอยพอ2คนนี้ถอยปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะมากองกันอยู่ตรงนี้เราก็จะแอบตรงนี้แล้วเราก็ค่อยโดดเดินมากลางโล่แล้วเราก็ทำให้เขาเดินผ่านยากพอเขาอยากจะเดินผ่านเราค่อยเปิดอันติตรงนี้แล้วตบให้หมดแต่กลายเป็นว่า เราเล่นแบบสุดตัวเนี่ยอันนี้คือปัญหาเลยที่รู้สึกว่าเราขาดมากๆเลย เราคิดว่าตัวเองจะเล่นยังไงมากเกินไป จนเราลืมคิดว่าศัตรูทำอะไรเราได้ เราควรเล่นตรงไหนเพื่อทำให้ทีมเล่นง่ายไปด้วยอะไรเงี้ยเราลืมคิดพวกเรื่อง detail จากผู้เล่นคนอื่นๆนะครับเราจะคิดในส่วนของตัวเองมากเกินไป อย่างเงี้ยเข้าไม่ได้แล้วเขานาโนถูกไหม จริงๆ fight เนี่ยไม่ควรแพ้ด้วยนะ fight นี้จริงๆมันควรจะชนะด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ไปคุม space จังก็ควีนกับเกนจิเขาก็เลยเข้าหาแผงหลังเรา ชิวๆเลย
Progress is still progress.
เกนจิถอยดี โดดได้ไหม ถ้าดูจาก detail นี้ในหน้าจอเราเห็นฝั่งตรงข้ามถอย3ตัว โดดได้เพราะเรามีโล่ เพื่อนกำลังได้เปรียบด้วยแต่โดดไกลไปนะจริงๆโดดแล้วกลางโล่ตรงนี้ได้นะ ผมคิดว่าน่าจะโดดไกลไป โดดไกลไปจริงด้วย ถ้าโดดมาอย่างนี้ก็คือต้องลงนี่ เล่นต่อตรงนี้ไม่ได้ โอกาสตายสูงมาก อู่ย่างช่วยเราสุดตัวแต่จริงจริงเราควรจะตายนะแต่แคสซิดี้เขา บ้าพลังไปหน่อยคือไปอ้อม ถ้าแคสซิดี้อยู่กับเพื่อนอ่ะเราตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องไปเพิ่มเลยอ่ะหัวใจหลักสำคัญของ replay เนี่ยต้องไปศึกษาว่า ไอ้ศัตรูประมาณเนี้ยถ้าอยู่กองรวมกันในพื้นที่เนี้ยเราโดดไปแล้วเราตายไหม เพราะปัญหาตอนนี้คือเราขาดความเข้าใจว่าเราโดดไปแล้วอ่ะเราตาย มันก็เลยทำให้เรากล้าโดดโดยที่ขาดเรื่องนั้น ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นการโดดแบบ สุ่มกาชานะครับ คือถ้าเราโดดถูก เราก็แบกได้แต่ถ้าเราโดด ไม่ถูกเราก็ตายเลย ตอนนี้มัน50-50 มากเลย อันนั้นมี sleep ถามว่าเราโดดไปหาอานาได้ไหมจริงๆไม่ควรนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเรายังไม่เห็นว่าแคสซิดี้อยู่ไหน เรารู้แค่ว่าฝั่งตรงข้าม ไม่มี sleep dart จังก็ควีนกับเกนจิยังอยู่ทางด้านข้าง ด้านซ้ายเห็นไหม เขาพร้อมที่จะ speed อัดแผงหลังเรา ถ้าเราโดดไปหาแผงหลังเขาเขาก็แค่กระโจนมาหาแผงหลังเรา แล้วแผงหลังเราก็แตกเหมือนเดิม จริงๆเพลงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เห็นไหม ได้ ulti อู่ย่างช่วยไว้จริงๆจริงๆเพลงนี้ค่อนข้างแย่ เพราะว่าเราไปอนุญาตให้สองคนเนี้ยระเบิดแผงหลังเราถูกไหม เพื่อแลกกับ อาณาตัวเดียวไม่สิเราต้องเสีย ulti ด้วยนะครับ แล้วเราเสียอู่ย่างกับเกนจิไปด้วย เรายอมตายเพื่อแลกกับจูโน่ แล้วฝากความหวังไว้กับที่เพื่อน2คน ถ้าเพื่อน2คนนี้เล่นเก่งมากๆเราก็ชนะเลย ไม่งั้นก็เขาฮิวเราทันเพราะว่าเรามีโล่ โอเคเขาเปิด ulti heal เรา จริงๆตัดสินใจดีมากเลยนะครับที่ก่อนจะตายคือพยายามจะฆ่าจูโน่ลากไปด้วย โชคดีตรงคิริโกะเขาแบบใส่ทุกอย่างเพื่อช่วยเราไฟนี้ก็เลยชนะเลย แต่จริงๆเป็น play ที่เสี่ยงมากเลยนะตอนที่โดดหาอาณาโดยที่แบบไม่เห็นแคสซิดี้ รู้ว่าเขาไม่มี sleep เฉยๆอะ เพราะว่าจูโน่ก็ยังช่วยอาณาได้แต่อาณาดันถอยไปในที่ที่จูโน่ช่วยไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ support ทุกคนไม่ support คนเนี้ยควรจะโดนด่าด้วยซ้ำ ผมใช้คำนี้เลยนะ support คนนี้ไม่น่ารักเลยอาณาคนนี้ไม่น่ารักเลยคือ เขายืนให้ตัวเองไม่โดน Winston ไอ้ถ้า Winston โดดจูโน่ยังเล่นได้ใช่ไหมแต่เขาลืมคิดไปว่าจูโน่ช่วยเขาได้ อ่ะแล้วเขาก็เดินหนีจูโน่แบบเดินหนีไปเลยครับ อ่ะแล้วมันก็เลยกลายว่าเขาตายจริงๆเขาไม่ควรตายด้วย อันนี้ห้องอะไรอันนี้ Diamond 1ถึง GM 3ครับ ล็อบบี้นี้เห็นเขาว่างั้นนะ ก็ ฝากไปแก้เรื่องเวลาได้เปรียบอย่าเพิ่งใจร้อนค่อยๆใช้ความได้เปรียบค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆค่อยๆตะล่อมให้ศัตรู แพ้ทีละนิดทีละหน่อยก็ได้เราไม่จำเป็นต้อง all in ขนาดนั้นนะครับ